คนเฮานี่เส้นมีสีเนี่ยวก่อแต้กะก่อปอก่อห่าวหยาเหมยอเน่แต้กะก่อขะเม่งก่อที่คอเน่บ่าได้ยินคนในมีสีเนี่ยวในมุนซาเฮาเมื่อไหร่อยู่ดั่งเมืองมันยามยิ้มสอบถามนะนี้หน่ก๋องนี่พะย้าหลูหล่าเนิวะอะเมียหลูหล่าเมียหลูหล่าอละก้าหลูหล่าเนิวะเมื่อสอบถามความถี่ก่อนนะพี่เรียกว่าพะย้าหลูอะเมียหลู ไม่ยาหลวอลก้าหลัวหิ้เรีย่ว่าคนงฉี่เนียวในหลาบ่อนในซึ่งพยาหลวนมันนั้นมันเหมือนเสื้อหือลในดเหมือนเสื้อหนังตะกาบพี่ไอพี่นางน้องหญิงน้องชายปอมเมียวตะกาเศาดนาวเขาดังหมดังเสียงวยดังสลีเสียที่อ้อนกันมันนางันอมราด่าดีเลยจ้างดาทีลรกรรมดาดีออกล้นต้นด่าสาีสาระยที่มารณากรกาวทีเดียวว่าไพหลงที่เป็นมุกดังหมดังเสงนันดีลยิบงำกำเจ้าเสื้อหื้นอในอ้อนกันมาเหตุการนี้กุศไร้ใจยำตอนเดียวหมอจ้างหมอกันหมอรางวพะหลกข คนพ,พระจินเสายาวจะแรงมันฟ้ากว่าไข่พระจินเสาเฮายาวอันในห้องว่าคนพระจินเสาพญาหลูอเมียหลูมันซื้อเสื้อแดงปอดหอมตราเด่นเขาเขาเยอะกว่าละการในวันในของนื้อน้นนาซุยชุกช้างนะเมือแล้วตราดีสีสุดกว่าก็กว่าละนี่ เนี่ยนั่นได้บนห้องว่าคนอำยาอ่ะคนตั้งหนังมันได้กือดีอากาเขาว่าเออเมือนเงินในตู้มากระน่ายว่ามาตั้งยาท้ามี่งสามกินหุ่นฉอดนี่เนี่ยไว้สองกินไปครึ่งเล่คนมาเตียงฝังมาหนึ่งคนก่อนนั่นเออกระยาเลยสูงก็เฮ็ดมาถึงมื่อเขาช่วงวันไว้สองกินไว้ละเนี่ยทำช่วงวันหนึ่งคนอำยาได้กือดีมันว่าคนก่อนนั่นห้องว่าอำยาดูอ่ะนั่นเนาะ คนพลาเดมจอตกว่าจองเด็มไ้นิ้วนั่นเนาะอันียดังหลายเดี๋ยยิงปึงมันอยู่ว่ะคนกนนั้นในวันในของในวันนนาดังหมดดังเสียงเอออันนั้นเพราว่าอเมียรู้่ะกาก้หนึ่งทารู้ว่ะคนเต้ยตะกามาเขาว่ะนิวนั่นคนสู้กว่าทอมรากกว่าไร่มุนเ้าของว่าซ้อมกว่าไรงกว่านิวนั่นนะมันเป็นคนตะการมาเขาก็ยันแต่กาวเขามไม่รู้คนเต้ยมียิงไว้ว่านิวนั่นคนตะกามาเขาใส้่วันนี้เขาอเดียนหลอมหลอมคนใส่ยคารจํจำจริงมียิงเต้ยดังหลายอุเรียนหล่อมหล เพียงต่าแลลวมังก็เห็นนะเปลี่ยนเรื่องนั้นเพรตการมาใช้ยังไงนะเพ่ามุนจะมาเลยกว่าข้าเสอ็จเจ้าชาถูนาการกับมาท่านราเลนี่เพราะดันรักนั้นนำมรดกเขาไว้วุฒ มันบ่ต้องนั้นมันความลาลานั่นน่ะเออมยูนั้นเพิ่นเฮาว่าแม่ยาลูว่าคนตักตะกามาค่ะว่านําปัดสีเนี่ยใครฮ้ายเบิ่ดนั่นน่ะกะเขาอัลลกาลูว่าคนก่อนนั่นเด้คนพราก่อนซ่ใคนแม่ยาก่อนซ่ตะกามาคนซ่กินอะไรอ่ะตะกามาเขาก็เป็ดเป็ดป่ายเป็นมันเฮาว่าคนอัลลกาโหท้าวหลายๆนั่นนี่อ้าวโออย่าให้เป็นคนอัลลกานั่นน้อที่เตรียมสุดเฮาเป็นคนซ่ตะกามาเขาน้อตะกามาเขาซ่เรียงเขาเทียนอูนั่นน่ะตะกาเขาว่านะมันจะเพิ่มอะไรก็บ่ตะกามาซ่เรียงเทียนอูนั่นน้อใส่หลายอยู่แน่น้อ เออก็เป็นเรื่องหนังนั่นเลยก็เหมียวแต่ก็เสะดดาเแมวเขาดังหมดดังเสียงอยากเปลี่ยนคนนั่นแหละก็หูเศร้าหลายๆเรื่องหนังนั้นานั้น